สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสารแหน่ยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องมื้อนี้ไปเฮ็ดคลิปแต่เรื่องอื่นเนาะจ้ะเนาะเรื่องสายเผือกสายใส่ใจ ข่าวบันเทิงกับบริมา ก็จะมาพูดเรื่องอะไร อันนักร้องสาวบั้งไฟสุนะจ๊ะเนาะ อันปะทะคุณแม่สายฟ้าฟาด คุณแม่นะคะ คุณแม่ข่อยเคยเว้าไปแล้วเทื่อนึงข่อยเคยเว้าในไลฟ์สดเนาะแต่ก่อนนี่ข่อยบอก เพิ่นก็บ่แม่นเทื่อแรกดอกที่เพิ่นมีกรณีอันเว้าค่อนแคะลูกสาวเพิ่น เออ นักร้องบั้งไฟสุกับคุณแม่นั่นแหละ คุณแม่นั่นน่ะ อันเว้าไปเขาก็สิว่าเราเป็นสายขี้เผือกเนาะบ่รู้เรื่องนำเพิ่นก็คือสิมาเว้าเรื่องนำเพิ่นก็สิว่าอีกเด้เนาะอันตามประสาว่า เอาถ้าเธอบ่โพสต์สาธารณะไผสิไปฮู้เรื่องนำเธอ คุณแม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องว่าชาวบ้านเขาเผือกนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเธอโพสต์เอง อันเว้ากันตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะถ้าแต่แม่ก็ยังบ่สนับสนุนลูกน่ะจักไผสิมาชื่นชมลูกเฮาเด้ต้องคิดไว้ว่าลูกเฮามันก็คือเฮาล่ะพี่น้อง มันคือ my shadow นะลูกน่ะมันคือ my shadow ขนาดลูกข่อยเว้าเถียงข่อยข่อยก็ยังรู้ตัวอยู่เนาะว่ามันคือข่อยเนาะมันก็คือข่อย เออ บ้านนี้อีกอย่างหนึ่งข่อยก็บ่ได้ว่าเข้าข้างนักร้องสาวความเป็นไปเป็นมาก็จั่งใดก็บ่อันนี้ แต่ว่าเพิ่นก็โพสต์เรื่องอิหยังก็สองมื้อก็วันเกิดลูกสาวเพิ่นแม่นบ่เพิ่นก็โพสต์อวยพรวันเกิดลูกเพิ่นทั่วไป บานจนกระทั่ง อันอิหยังก็หนึ่งวันที่แล้วบอกว่าป๊าดอีหล่ามาเป็นตาสะออนแท้เออชื่อหมอลำสาวล่ะ ฝากเงินไว้ให้พ่อกับไว้ให้กับพ่อให้คนละห้าร้อยห้าร้อยเลยเลยบ่ลูกว่าซั่นเว้าก็ขำๆอะเนาะพูดก็ขำๆน่ะ เออ คือบ่ไปเว้ากันหลังบ้าน โพสต์ทำไมโพสต์เพื่อ โพสต์ให้ทัวทัวร์มาลงลูกติแม่นบ่บางเทื่อก็ข้อยถึงบอกว่าคนฮักเราก็มีคนชังเราก็มี ลูกก็มีแสงอยู่ แม้ว่าบางครั้งมันก็ใกล้จะริบหรี่ลงไปแล้วก็น่าจะ แม่นอยู่มันเป็นลูกเราพี่น้องมันเป็นลูกเราลูกมันเป็นลูกเราแต่บางเทื่อน่ะ เจ้าก็ต้องรู้สถานการณ์ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นจั่งใดมันสมควรโพสต์บ่บ่โพสต์บ่ใหญ่รุ่นนี้แล้วมันต้องมีสติแยกแยะเด้คุยกันหลังบ้าน เป็นแม่ศิลปินเนาะดังบ่ดังคนก็รู้จักอยู่แม่นบ่ล่ะ คุณแม่นี่ต้องตั้งสตินะข่อยเคยเว้าแล้วว่าเราอยู่ข้างคนดังคนมีแสงเราต้องระวังคำเว้าคำโพสต์อิหยังเราที่สุดเลยเดะแม่นบ่อันข่อยก็จักสิว่านำจั่งใดข่อยก็บอกอยู่ว่านางน่ะนางก็เป็นเด็กน้อยนางก็ไปหม้องใดม่วนนางก็ไปแม่นบ่เพราะว่าใด ๆ ถ้าดูเหตุการณ์นี้ก็คงไม่ได้คุยกันเอ่อเหมือนแบบว่ากิจจะลักษณะได้สอนลูกสอนเต้าอะไร คือเด็กน้อยวัยสิบแปด สิบเก้ามันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อพี่น้อง มันต้องเบิ่งเอา เพราะข่อยก็เคยเป็นข่อยเคยเป็นรุ่นนั้นมาก่อนหม้องใดม่วนข่อยก็ไป มาเรือนแม่จ่ม ก็หนีล่ะเนาะ มาเฮือนแม่จ่มก็ไปนำหมู่หม้องมันม่วนพู้นแหล้วเนาะ อันนี้ในวิถีในวิถีเคยเป็นลูกมาก่อน เคยเป็นลูกนะคะ เคยเป็นลูก แล้วบาดนี้ถ้าแม่ฮ้ายนี่บ่ ถ้าแม่ฮ้ายนี่บ่ โอ๊ย แต่ก่อนคือสิเว้านำแม่ อั่น บล็อกเฟซแม่พู้นแหล้ว อีหลี อันนี้เรื่องจริง เพราะฉะนั้นคนเป็นแม่ก็ต้องคิดนำ อย่าไปหักหน้าหักตาลูกปานนั้นนะคะ คุณแม่ขา อืม บ่ต้องมาดราม่าว่าให้แม่เจ้าของไห้ซึมซื่อซึมซื่อออก เจ้าของเฒ่าแล้ว ลูกเจ้าของจั่งใดมันก็เป็นลูก เออ ลูกมันก็เป็นลูก เจ้าก็บอกเอาหลังบ้านตั่วยาย เออ อันบาดนี้ก็มาแปดชั่วโมง พวกเจ้าบ่ได้บ่ได้ด่าข้อย แล้วก็ตัว E นะคะ ตัว E E ข้อยบ่เจ็บ ข้อยบ่เจ็บก็คือความหมายว่าข้อยข้อยบ่เจ็บดอก เพราะข้อยเจ็บจากคนที่ข้อยรักหลายที่สุดสารพัดสิด่าว่าซั้น อ้าว ก็แสดงว่า โอ๊ย นั่นแหละ ข้อยก็บ่ได้ด่าเจ้าเดะเดะยาย แต่ข้อยก็บอกให้อยากให้เจ้าอยู่ซื่อซื่อเนาะ ข้อยอยากให้เจ้าอยู่ซื่อซื่อเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวนางก็โต ค่อยค่อยบอกเอา อันแฮ่งใช้ไม้แข็ง เขาก็แฮ่งเตลิด บางทีไม้แข็งในที่นี้ไม่ใช่การตบตีนะ แต่มันเป็นคำพูด มันเป็นคำพูด ถ้าว่าซั้นมันสิมีจิตวิทยาเด็กติยาย เออ แม่นบ่ล่ะ เออ บาดนี้สิไปคือคณะอื่นบ่ได้เดะบาดนี้ เอาเว้าซื่อซื่อซะ อันอย่างเคส อัน เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ อย่างเคสหมอลำไอ้ ที่มันมีนักร้องชาย ไอ้เด็กเอ๋อน่ะไปอยู่นำแม่นบ่ บาดนี้ครอบครัวก็ไปวุ่นวายแม่นบ่ แต่ว่าทางนั้นเขามีผู้ใหญ่สอนไง อันผู้จัดการวงอิหยังจั่งซี้เขาสามารถจัดการเด็กน้อยได้ เขาก็บอกว่าถ้าครอบครัววุ่นวายนำหลาย เขาบ่เอาเด้อ เขาบ่ปั้นเด้อแม่นบ่ อันนี้คือทางนั้นทางวงเขาเป็นก้าว ทางวงผู้บริหารเขาเป็นก้าวเขาสามารถสั่งสอนได้ แต่ว่าวงสังกัดที่ลูกเจ้าอยู่เนี่ย หัวหน้าก็บ่เป็นก้าวให้ข้อยเว้าซะ เพราะฉะนั้นเจ้าก็ต้อง เจ้าก็ต้องเบิ่งลูกเจ้าเอา เจ้าก็ต้องพยายาม อั่น บอกสอนลูกเจ้าเอา แม่นอยู่เจ้าอาจสิว่าตุข้อยนี่เป็นคนเว้าเป็นคนนอกบ่รู้เรื่อง แม่น ข้อยเป็นคนนอก ข้อยบ่รู้เรื่องนำเจ้า อืม แต่ด้วยประสบการณ์ใดๆนะคะ ประสบการณ์ใดๆก็อยากเล่าสู่ฟังว่า ในเมื่อลูก เหมือนเราวิ่งไล่แฮ่งไล่ตามอิหยังมันก็ยิ่งหนีไปแม่นบ่ บาดนี้เราโพสต์มานี่บ่ได้เสียไผเดะ เสียกับลูกเจ้าของ เจ้าตัดความเป็นลูก เอ่อ เขาออกจากลูกเจ้าได้บ่ ก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นเจ้าก็ต้องตะ ตะล่อมปะเลาะ เจ้ามี อั่น เจ้ามีสติ เจ้าใหญ่กว่าเขา เจ้าเป็นแม่เขาเนาะ เจ้าก็ต้องใช้สติกว่าลูก ถ้าลูกบ่มีสติ เจ้าต้องใช้สติกว่าลูก เจ้าต้องนิ่ง อืม ข้อยคือกล้าเว้าให้เจ้าได้ ว้าย ข้อยก็เฒ่ากว่าเจ้าบักหลายเนาะยาย อืม แม่นบ่ล่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงให้เป็นเลี้ยงลูกเลี้ยงให้เป็นเพื่อน อืมมีหยังเว้ากัน ลูกชายข้อยอยู่เมืองไทยเขาว่าจั่งใดลูกหลานมีผู้สาวแล้วบ่ถุงเด้อลูกเด้ออายบ่แม่สิสั่งให้พู้นตั่วเออ มันต้องเว้าแบบในวิถีการเป็นเพื่อนกันเดะบ่แม่นว่า เออ อันแม่นอยู่ลูกหาเงินได้นู่นนั่นนี่ก็เว้าถึงความเป็นจริงเว้ากันแบบว่าธรรมดาเราก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นสื่อสารกันจั่งใดในครัวเรือนแต่ตอนที่เพิ่นพาพาไปฝากเป็นนักร้องหมอลำก็คือจั่งแบบว่าทรงรักกันดีอยู่แม่นบ่พี่น้อง อืม มันก็สิมีช่วงใดช่วงหนึ่งล่ะมั้งเออ เนาะ บ้านมันไม่มีความสุข เด็กมันก็ไม่อยากอยู่ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าสิอยากให้เด็กน้อยปรับ คุณแม่ก็ต้องเย็นนะคะ คุณแม่ เออ ลูกก็อาจสิแรง มันก็บ่แรงได้ไผดอกก็แรงได้แม่มันนั่นล่ะ เพราะว่าลูกมันคือเงาของเรา มันคือ shadow นะคะ เข้าใจบ่มันคือสิ่งสะท้อน บักอันไม้มันบ่หล่นไกลต้นปานใดดอก มันก็หล่นอยู่ใต้ต้นนั่นล่ะจ้า เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าบ่อยากให้คนอันนี้บ่อยากถ้ารักลูกอีหลีบ่อยากให้ลูกเสื่อมเสียหรือว่าอิหยังอันผิดพลาดไปกว่านั้นก็พยายามอย่าโพสต์ข้อยเว้าแล้วข้อยเว้าไปแล้วเที่ยหนึ่งโอ๊ยข้อยก็ไปเสือกนำเจ้าอีหลีล่ะยายข้อยมักเสือกเนาะอืมก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยละนายบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าสิมาเว้าเรื่อง อันถุงขยะ <laughs> นะคะ โอเคเนาะ คอสตูมถุงขยะ เจอกันคลิป